สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกระปุกกระชายขาวปอนเน่นะคะเราใช้ฝาแบบ safety นะคะถ้าหมุนธรรมดานะคะก็จะเปิดไม่ออกนะคะวิธีการเปิดนะคะก็จับเอามือซ้ายจับตูด กระปุกนะคะมือขวาจับฝานะคะแล้วก็กดนิดนึงแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะออกแล้วนะคะแบบนี้นะคะการมีฝา safety แบบนี้นะคะมีข้อดีก็คือว่าช่วยถนอมเม็ดแคปซูลข้างในนะคะไม่ให้อากาศเข้าไปทำให้สดใหม่เสมอมีคุณภาพดีพรีเมียมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันเด็กนะคะป้องกันเด็กเอาไปเล่นหรือป้องกันการที่หล่นแล้วฝาโดนบีบกลิ้งออกจากกระปุกนะคะก็จะทำให้ช่วย safety แล้วก็ช่วยทำให้คุณภาพของเม็ดแคปซูลอาหารเสริมกระชายขาวที่อยู่ในนี้นะคะมีคุณภาพสดใหม่เสมอนะคะวิธีการเปิดนะคะอีกทีหนึ่งก็คือมือซ้าย จับอุ้งอุ้งกระปุกไว้มือขวาจับบนกระปุกแล้วก็กดลงนิดนึงแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะไม่ได้ยากไม่ได้ใช้แรงมากมายนะคะจริงๆแล้วก็ผู้หญิงเปิดได้นะคะเด็กก็เปิดได้แหละถ้ารู้หลักนะคะแต่ว่าถ้ารู้แล้วปิดไปแล้วถ้าจะเปิด เด็กเล็กเด็กน้อยก็ไม่สามารถมาเปิดได้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆเขาก็จะไม่สามารถเปิดได้อยู่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็สบายใจได้เลยนะคะใช้กระปุกฝา safety นะคะปอนเน่ทำอะไรคิดถึงผู้บริโภคเสมอค่ะต้องดีที่สุดเท่านั้นอย่าลืมทานนะ